ราชเทวีค่ะ
โอ๊ย
มันมิดมิดเหมือนกัน
อันนั้นมันมิดทาวน์
เออ
มิดทาวน์เลยรู้ไหมว่ายังซ่อมไม่เสร็จด้วย
เอา ไม่เป็นไรเนาะ
พี่ไปตรงนั้นอ่ะมันใกล้ๆกันแล้วแบบพี่ปา
อ๋ออ๋อรถติดตรงนั้นอะ
พี่ว่าพี่ปาหนูมาผิดที่อ่ะ
ไม่เป็นไรเนาะมาแล้วมาแล้ววันนี้มาแล้วก็ให้อวยพรวันเกิดทุกคนร่วมอวยพรกันหมดแล้วโอเคเชิญได้เลยจ้า
ก็ เติบโตขึ้นมาอีกปี เอาแบบ อวยพรสไตล์มิวพรรษาละกัน ขอให้สวยแซ่บขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วขอให้ธุรกิจปังๆไปถึงระดับโลก
ว้าย
ว้าว แล้วก็มีงานเยอะๆ เป็นที่รักของแฟนคลับเยอะๆ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันแบบนี้นานๆนะ
วันนี้ฉันใส่เสื้อที่เธอให้มาด้วย
ฉันเห็นแล้ว ฉันรู้ใจเธอ ฉันก็เลยใส่สีขาวมา
เออ ไงล่ะ
ไม่แต่เราก็มีสีเขียวมอบให้เดี๋ยวให้ท่าน CEO มอบมงให้กับผู้เข้าประกวดด้วยนะคะเชิญค่ะ
ย่อค่ะย่อ
ย่อด้วย
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ตาดาดาทานชานานชานาน
กับละครด้วย
เอ้ย นี่นี่นี่ใครจะได้เป็นที่หนึ่ง
ใครจะได้เป็นที่หนึ่งจับมือจับมือค่ะและ สำหรับ Miss Matcha ปี 2025 ได้แก่ ได้แก่ ได้แก่
ได้กับ
ได้แก่ฮะ
ได้กับพี่เลย
ได้แก่พี่เปิ้ลเองโอเคอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เขาอวยพรกันจบยัง
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ โอเคอวยพรจบเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้อยากจะให้ได้พูดอะไรถึงกันและกันหน่อยนะคะมีอะไรอยากจะบอกกันไหม อุ๊ย เอาพูดเรื่องดีๆนะไม่เผากันนะไม่เผากัน
อ๋อโอเค
เออ
ก็
จ้ะ
ขอบคุณที่อุตส่าห์ ไป ช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นให้
เออ ไม่เผา
ไอเราก็12โลเนาะ
เออ
ที่เดินไปอ่ะ
เออ
ก็ขอบคุณที่แบบว่าแบบอุตส่าห์คือเรารู้ว่าเขาเลิกรักมาก
ทำไมคะ
เรารู้ว่าเขาโลกมากก็ขอบคุณที่มีความกล้ากระโดดขึ้นรถพี่ถาไป ก็ขอบคุณที่แบบว่าแบบ เป็นพี่ที่น่ารักเป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งน้องในบางวันอะไรอย่างเงี้ยก็ แบบอยู่ด้วยกันไปนานๆจะคอย support จะคอยผลักดันจนถึง ที่สุด
น่ารักมากเล ยเขาพูดถึงเราแล้วเราล่ะมีอะไรแบบอยากจะบอกคนนี้ไหม
รู้สึกภูมิใจ
ค่ะ
ที่เขาใส่เสื้อตัวนี้ได้
อ่ะ
โอ้โหนึกว่าจะภูมิใจในหน้าที่การงาน
เออ
ภูมิใจด้วย
โอเค
แต่ภูมิใจมากเพราะว่าเหมือน mission complete
ค่ะ
กับการที่นั่งรถไปกับพี่ถาและพี่ๆทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อืม
หนูดีใจมากๆที่แบบไม่เสียเปล่าที่เขางอนหนู2 วัน
อุ๊ย
ฉันไม่ได้งอนฉันแค่งงโอเค
อะไรนะ จริงจริงจริงน้องอ่ะน้องไม่รู้อะไรเลยว่าพี่มิวทำอะไรเหรอ
ไปทำอะไร เลิฟก็งงว่าคือเลิฟอะนอนนอนรอแบบนอนแบบรอให้มันแบบเย็นๆแล้วจะไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ว่าทำไมพี่มิวกับพี่จอมโทรหาเลิฟบ่อยจังวะ ก็แบบกำลังจะหลับแล้วพี่มิวโทรมาน้องเลิฟอยู่ไหน เดี๋ยวจะไปไหนกันต่อเลิฟก็บอกชื่อร้านญี่ปุ่นไปเออเนี่ยพี่ว่าพี่อยากกินร้านนี้เหมือนกันส่งโลมาให้หน่อยแล้วพิมพ์กลับมาว่าแบบร้านนี้แหละที่พี่อยากกินแล้วก็แปลกๆว่ะ แปลกๆอ่ะแล้วสักพักหนึ่งพี่จอมก็โทรมาน้องเลิฟเลิฟจะมาไหมพี่จอมอยู่กับพี่แจ็คเนี่ยกิน toast อยู่ แล้วก็เอาเลิฟไม่ไปค่ะแล้วก็ตามอีกแล้วก็เลยแบบมันมีอะไรนะ แปลกๆนั่นแหละแต่ทุกคนเลิฟก็แบบไปแล้วก็เขาก็เดินตามมาที่ร้านซูชิใช่
เอาจริงเดี๋ยวซูชิร้านนั้นน่ะน้องเลิฟเป็นคนแนะนำก่อนครั้งแรกที่เราไปกินกัน่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยก็อร่อยดี
ใช อร่อยจริง
แล้วพอเขาจะไปปุ๊บอ่ะก็อยากกินจริงๆแล้วรู้สึกว่าเสียงสดใสขึ้นมากเพราะว่าได้ของขวัญแล้ว
เอ้า
จริงอันนี้จริงๆคือสดใสมากดีใจมากในที่สุดฉันก็หาของขวัญได้แล้วก็ไปลุ้นอีกทีว่าจะใส่ได้ไหมเพราะว่ายืนทะเลาะกับ คนขายว่า
ค่ะ
เนี่ยเขาตัวเล็กมากเลยแล้วก็ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเขาก็หาพาเขาน่ารักมากเขาพาไปหาแบบพนักงานที่ตัวจิ๋วอะแล้วหนูเอ้ยประมาณนี้ค่ะประมาณนี้จะใส่ไซส์อะไรเขาว่าเออไซส์เล็กสุดหนูว่าโอเคเชื่อ่ใจแล้วตอนที่น้องหยิบออกมาแล้วน้องมาทาบตัวหนูแบบ
อ่า นี
สามารถใส่เป็น mini dress ได้เลย
เออ
เอ้าตัวสั้นอะ
ไม่ใช่
อุ๊ย อุ๊ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเสื้อมันตัวยาว
เออใช่เสื้อมันตัวยาวมันเป็น
เสื้อ
เสื้อตัวย
ทรง
มันตัวยาว
าว
ใช่มันเข้ารูปค่ะ
ค่ะ
แค่ใส่แล้วสวยมาก
อุ้ย
เฮ้ย
สวยไหมคะสวยไหมคะ
สว
เหมาะสมต้องใช้คำว่าเหมาะสม
ย เออ อะไรนะ
กับเสื้อค่ะ กับเสื้อเนาะ
จะบอกเธอก่อนว่าชอบแต่โดนชอบ
จะเต้นตามแล้วนะ น่ารักมาก ใครว่าน่ารักบ้าง ที่สุดน่ะเห็นไหม น่ารักสมวัยใส่แล้วดูดี
จูจี
จูจี คนใส่ก็จูจีคนซื้อให้ก็จูจี
เอาจริงใส่ไปใส่มานี่นึกว่า BA นะเนี่ย
เฮ้ย ย่
ไปยอ
ย่อ ย่อแล้วย่ออีก
อุ๊ยรู้สึกมีอำนาจอะ
เอ้ย
ฉันไม่ยอมให้เธอมีอำนาจหรอก
เออ
เมื่อกี้พูดถึงซีรีส์คุณวาร้านชำ
ค่ะ อืม
ก็พูดอะไรมากไม่ได้ก็เลยพูดไปว่าเป็นพี่พัด
อ่าพี่พัด
คุณคิดว่าอย่างไร
ก็ต้องพี่พัดอยู่แล้ว เคยเห็นแมวขู่ฟ่อไหม อย่างเงี้ยจะได้เห็น
อืม
ขนฟูใช่ ต่อให้อุ้งมือจะสีชมพูอ่ะขนฟูอ่ะ
ไม่ตัดเล็บด้วยอ่ะ spoil หน่อย spoil หน่อยคุณวาร้านชำ